มีคำถามครับว่าการบินไทยจะฟื้นฟูอย่างไร มีคนยกตัวอย่างว่า Japan Airlines ของญี่ปุ่นเมื่อ สิบ ปีที่แล้วก็เจ๊งครับ เข้าสู่การฟื้นฟู และดูเหมือนจะทำสำเร็จ แต่หลายคนก็บอกว่าวันนี้ Japan Airlines ก็ยังมีปัญหาอยู่ สูตรที่จะแก้ปัญหาการบินไทยความจริงไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรเลยครับ อยู่ที่การตัดสินใจของนายกรัฐมนตรี ว่าจะกล้าที่จะฟื้นฟูจริงหรือไม่ ไม่ใช่ลักษณะเพียงแค่ไปค้ำประกันเงินกู้ ห้าหมื่น ล้าน ซึ่งคนที่เขาติดตามคนที่มีประสบการณ์ ก็จะบอกว่ามันก็ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ บางคนบอกว่าตำน้ำพริกโปรยในท้องฟ้าด้วยซ้ำไป ง่ายๆครับ กรณี Japan Airlines ก็คือเจ๊งเป็นหนี้สิน เจ็ดแสน กว่าล้านบาท รัฐบาลบอกว่าต้องอุ้ม เพราะว่านี่คือสายการบินแห่งชาติ ต้องรักษาเอาไว้ ก็เลยฉีดเงินประมาณ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาท แต่มีเงื่อนไขครับว่าจะต้องเอามืออาชีพเข้าไปบริหาร ตอนนั้นก็เลือกคนที่มีชื่อเสียงพอสมควร ที่เป็น ซี อี โอ ของแบรนด์ดังครับ เคียวเซรา นักบริหารคนนั้นชื่อคาซุโอะ อิมาโมริ ซึ่งตอนที่ตั้งธุรกิจเคียวเซรานั้นอายุแค่ ยี่สิบเจ็ด เอง แต่ตอนที่ถูกทาบทามให้ไปบริหารยกเครื่องฟื้นฟูผ่าตัด Japan Airlines นั้นอายุ เจ็ดสิบ กว่าเข้าไปแล้ว แต่ว่าคุณคาซุโอะก็ตัดสินใจทำ สูตรของคาซุโอะก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับ ก็คือเข้าไปปั๊บเปลี่ยน mindset คือเรียกผู้บริหารมาแล้วก็บอกว่าวิธีคิดนี่มันต้องไม่ใช่แบบข้าราชการ นี่เป็นเอกชน อยู่รอดได้ด้วยคุณภาพ อยู่ได้เพื่อทำให้ผู้โดยสารพอใจ ไม่ใช่นักการเมือง ไม่ใช่เจ้านายพอใจ มาเสร็จก็ให้ระดับบริหารประมาณ ห้าสิบ คนเนี่ยไปบอกต่อว่าวิธีเปลี่ยน mindset ให้กับทีมงานระดับ สอง ระดับ สาม ข้างล่าง ก็ลงมาต่อก็คือต้องเลือกพนักงานที่มีประสิทธิภาพเท่านั้น ก็ลดคนงานครับ ลดไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าหมื่น คนเนี่ยเหลือประมาณ สามหมื่นห้าพัน ตัดเส้นทางการบินที่ขาดทุนที่ไม่มีอนาคตตัดฟันโดยไม่เกรงใจ และก็แน่นอนครับว่ามีจุดอ่อนบกพร่องที่ไหนอย่างไร แล้วก็ซอยลงไป ว่าส่วนไหนที่ขาดทุนส่วนไหนที่ ไม่มีกำไรหรือไม่มีอนาคตเลยเลิกตัดหมด การบินไทยก็ไม่น่าจะแตกต่างกันมากนะครับ ก็คืออย่างข้อเสนอของคุณกรณ์จติกาวนิชก็คือให้ ห้าหมื่น ล้านค้ำประกันแต่มีเงื่อนไขว่าคนที่ใส่เงินเข้าไปตอนหลัง จะต้องมีสิทธิ์ ที่จะบริหาร กำหนดทิศทางมากกว่าผู้ถือหุ้นเดิมก็คือกระทรวงการคลังนี่แหละก็แปลว่ารัฐบาลต้องลดบทบาทลง ให้ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เลิกความเป็น รัฐวิสาหกิจได้ไหม ส่วนคุณธนาธรก็เสนอเลยครับว่า ปล่อยให้เจ๊งไปรัฐบาลออกไปให้เอาเจ้าสัวหลายๆเจ้ารวมตัวกันเข้ามาทำให้มันเป็นธุรกิจเอกชนโดยแท้จริงตัดสินกันด้วยคุณภาพอย่างที่กรณี เจ เอ แอล เนี่ยทำแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้เชี่ยวชาญด้านการยกเครื่อง การฟื้นฟูบริษัทที่ขาดทุนอย่างหนัก ในเมืองไทยมีเยอะครับปัญหาอยู่ที่ว่าท่านนายกเชิญท่านต่างๆเหล่านี้มาแล้วท่านเหล่านี้เสนอเนี่ย นายกจะกล้าตัดสินใจหรือเปล่า เพราะว่ากลุ่มผลประโยชน์ เพราะว่าโครงสร้างเดิม ซึ่งอุ้ยอ้ายและก็มีหลายจุดที่ ยังไงยังไงก็ต้องเลิกต้องตัดต้องฟันทิ้งเนี่ย เริ่มต้นใหม่ อันเก่าอยู่เฉยๆตั้งบริษัทใหม่ ให้มันเกิดได้แล้วค่อยมา take over อันเก่าหรือว่าเลิกอันเก่าไปตั้งใหม่และไม่จำเป็นต้องมีคำว่าสายการบินแห่งชาติ เรียกมันว่าเป็นสายการบิน ของประเทศ สายการบิน มืออาชีพ ที่จะทำให้ประเทศไทยมีความภาคภูมิใจในความเป็นการบินไทยอีกครั้งหนึ่ง สูตรแก้ ไม่ยาก ที่ยากคือการตัดสินใจของท่านนายกรัฐมนตรีเท่านั้นครับ